สวัสดีครับสวัสดีชาว Socialcam นะวันนี้เราจะมาแก้ข่าวของน้องกีนะครับวันนี้เราเจออยู่กับพี่บวย เป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องกีนะคะ ยังไงครับพี่บวย
ก็
ใครสน
ติดต่อมาได้ค่ะ ค่าสมาชิกโอนมาได้เลยค่ะ นะคะ ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเราไปหาน้องกีกันนะครับ น้องกีนค่ะ
อ๋อตีนกากขึ้นเลยค่ะ
น้องกีนบอกสมาชิกหน่อย
หยุดก่อนหยุดก่อน
ออกมาก่อน น้องกีน บอกค่าสมาชิกหน่อยสิคะ
ค่าสมาชิกนะคะ500ค่ะ
500นี่คืออะไรนะคะกระทืบใช่ไหมคะ ใครอยากกระทืบนะคะ
ไม่ค่ะน้องกินนี่ไม่เกี่ยวนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ยังไงเหรอ
น้องกีนแถลงสิคะ
แถวอะไรอ่ะ
น้องกีนอายุเท่าไหร่
22ค่ะ
22น้ำหนัก
6ค่ะ
160
น้องกรีนเคยหรือยังคะ น้องกินเคยหรือยังคะ อยากทราบว่าน้องกินเคยหรือยังคะ
หนูว่านะกี่คนแล้วฮะ
น้องหญิงหรือเปล่าคะ
น้องกินยังไม่ตอบคำถามน้องกินเคยหรือยังคะ น้องกินเคยกินขี้เหรอคะเคยหรือยังคะ
เดี๋ยวก่อนนะ500คือกินอะไรคะ
กินขี้
ใครสนใจอยากให้น้องกินกินขี้
500นะคะ
500นะคะอย่าลืม
แต่ถ้าใครอยากกระทืบ 1,000 นะ
1,000ค่ะ1,000
1,000 โอเคครับแล้วติดต่อมานะสวัสดีครับ